ว้ายโหลดมาเร็ว เอามาหาไผเอามาหาไผ
มาหา โอ้โห มาเบิกเงิน
ว้ายรถ
เห็นรถคันนี้คิดอยากเบิกแต่เงิน
เห็นรถคันนี้เราคนชิงลูกคิดอยากเบิกเงินอยู่บ่เศร้านี่
เห็นรถคันนี้คิดอยากเบิกแต่เงิน
พี่น้องมื้อนี้เราอยู่บ้านพ่อเอนะคะ พี่น้องขาเออป๊าดเพิ่นขี่รถบักกู้มามาแล้
ป๊า
วน่ารักจังเลย
ไปไหนมา
อ่ารถไม่อ่ะ
ใช้รถไหม
ไหนว่าทำกับข้าวไม่ใช่รถพี่แขกตัวนี้
ไม่กำลังจะทำ อ๋อ
สวัสดีครับอาน้ำพริกกากหมูแฟนคลับ
ขอบคุณครับ
มากมาย
เห็นรถคันนี้คิดอยากเบิกแต่เงินพ่อไปไหน
พ่อไปอ่านกฟินิกซ์
โอ้ยไม่ได้เบิกเลย
เออ
กินข้าวไหม
พลาดแล้ว
มีอะไรกิน
มีของทะเล
อะไรคือของทะเล
หรอ
กินไหม
ปะการังเรือไททานิก
ฮะ
กระเพราเรือไททานิก
อืม
กินไหมนี่กำลังจะทำ
อันเพิ่งกินตามใจมาเมื่อกี้อุ้ยรู้งี้มากินนี่
ฮะ อันนี้พี่ พี่เก๋ฝากช็อกโกแลตมาให้
อืม อันนี้หลายหลายคนแห้ง แม่อรไทยแล้วก็
อันนี้ช็อกโกแลตเหล้านะ
พี่จุ้ยพี่หยังเพิ่นสั่งมา
ถ่ายรูปก่อน
เพิ่นสั่งแต่โดนๆแล้วแต่ว่าหัวจะได้เข้าบ้านพัก อืม
โอเคครับ เอา
น้ำพริกกากสุนัขตัวนี้
ช็อกโกแลต
กากหมู ผู้ใดเขาสุนัขมาเฮ็ดกากว่าไปทั่ว
โอ้ อย่ากินเยอะนะ กล่องเหลี่ยมๆนะ
นี่เหรอ
วินนะ
อ๋อมันมันสรรพคุณมันวินเหรอ
ใช่มันม
อื
ี
ม
เอ่อ เฮลิคอปเตอร์ฮะ
ฮะ ฝากร้านนั่นตามสั่งตุกตามแน่
เปิดเมื่อใด
เงิน
สั่งเลยครับ
เอ อเดี๋ยวทักหาเด้อ
สั่งเลย เปิดจากโมงตีห้า
อ๋อสิบโมงสิบโมงเช้า ปิดเที่ยง
เอา
<laughs> ขายดีเด้อ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน ฝากในเด้อพี่น้อง
จะลวกทะเลจิ้มน้ำจิ้ม
อืม